สายวิ่งครับผมสายวิ่งครับ โอ้โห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 วิ่งยาวเลยครับผมวิ่งยาวเลยครับ ว้าว วิ่งไม่หยุดเลย ผมจะต้อง ปิดหน้าลอก ปิดเบรก โอเค อยู่ อยู่ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทริปนี้ก็จะ มา ลองตีเหยื่อสดดูครับผมนะ เป็นเหยื่อสดปีแรกของทริปแรกของปีนะครับ มาลองดู ว่าจะรอดไหมนะ วันนี้อาจจะไม่ตั้งกล้องนะครับผม จะเล่น อ่าเบาๆนะครับลองดูก่อนนะครับผมสำรวจดูก่อน ว่าจะ สำเร็จไหมนะครับเดี๋ยวต้องมาติดตาม นะเหยื่อปลาไหลครับ ลงสัก สามสี่ คันสักสามคันครับผมนะ ลองดู ปิดเบรกแน่นเลย ลองดู ว่าจะรอดไหมนะครับ อึ๊บ นี่เลย จะเล่นแบบนี้เลยครับผมเปิดหน้าลอก เปิดหน้าลอกแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยให้สายมันวิ่ง รอลุ้นดูครับผมว่าจะมีชะโดไหมหมายนี้นะครับ เป็นทริปแรกของปีเช็คหมายนะฮะสำรวจดูก่อนนะฮะ น้ำมันอาจจะเยอะครับผมนะ อาจจะ อ่า ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าชะโดมันน่าจะมีพื้นที่ หากินเยอะอยู่อะน้ำมันเยอะไง เดี๋ยวต้องมาลุ้นครับ โอเคเดี๋ยวมาติดตามชมครับผมว่านาTHOENGจะรอดไหมนะฮะ โอเคมุมกล้องอาจจะไม่สวยนะครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ติดตามชมครับ สายลากครับผม นี่ฮะ คันแรก ไปแล้วไปอยู่ไหม ไปครับไปครับผม นะ โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สายวิ่งแล้วครับผมเนี่ย สายวิ่งครับ ตัวแรกนะฮะอย่าให้พลาดครับผมนะ ผมจะต้อง เก็บสายแล้วก็ ปิดเบรกครับผม เช็คอยู่นิดนึง อ้าว เงียบไปแล้วครับ เออ ยังไปอยู่ครับผม ไปอยู่ เอ่อตะขอมันใหญ่ไปนิดครับผมนะ ไม่เคยใช้เลย ตะขอใหญ่มันเหมือนจะกับมันมันจะ มันสะดุดมันจะคายอะครับผมนะผมเคยใช้นะครับผมเคยใช้แต่ขอเล็กๆนะครับนะ จะลองเสี่ยงวัดดูครับผม โอ้ยเห็นไหมวืดเลย อือ อือ โอ้หลุด โอ้โหย <laughs> โอ้ย หลุดเลยเห็นไหม เอา เอา เฮ้ย นั่น อือหือ <laughs> เออ โอ้พลาดครับผม โอ้ พลาดไปเลย คันแรก น่าเสียดายมาก อือหือ มันเนี่ยฮะตะขอมันใหญ่ไปฮะผมนะมันกัดปุ๊บนะ มันไม่เขมือบนะมัน อ่าโดนโดนตะขอแล้วมันก็จะคายเลยอะฮะถ้าเป็นตะขอเล็กนะ ที่ผมเคยใช้นะฮะ แต่มันก็จะวัดวัด วัดติดยากนิดนึงนะฮะ อันนั้นส่งยาวถึงคอเลยครับ โอ้พลาดเลยตัวแรก ไปละ ไปอีกแล้ว เนี่ยฮะตัวที่สองครับผมตัวที่สองครับไปแล้วครับเนี่ยฮะสายลากแล้วครับ เนี่ยฮะมันจะหยุดแบบนี้ครับนะมันจะสะดุดขอหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะ เพราะว่ามันใช้ขอใหญ่นะฮะตะขอใหญ่นะฮะเนี่ยฮะ คายเลยนะฮะ คายเลยครับ โอ้โห เจอตะขอใหญ่แล้วคายเลยฮะ อือหือ นิ่งเลย ระแวงครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่ฮะ โอ้ เห็นไหม เนี่ยฮะไม่อยากใช้ตะขอใหญ่ก็แบบนี้นะครับผมนะผมจะ อยากจะแบบว่าส่งยาวๆให้ลงไส้ลงพุมเลยนะฮะนะ โอ้ พลาดเลยครับพลาดไปสองแล้วฮะ สะดุด มีแนะนำให้ใช้ตะขอใหญ่นะ <laughs> แต่เราไม่ได้ มีกาดนะฮะกาดกันสวะเราไม่ได้ใส่นะครับผมนะก็ปล่อยเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ตีไปอย่างเดียวนะครับมันอาจจะสะดุดเอ่อ อะไรสักอย่างนะฮะแต่คมเบ็ด สะดุดคมเบ็ดแล้วมันก็คายไปเลยนะฮะพลาดเลยครับผม โอเค ลุ้นต่อ เฮ้ยคันนี้ครับผม กินเบาอ่ะ เห็นไหมเนี่ยวิ่งไปแล้ว เนี่ยวิ่งไปแล้วครับผม ของจริง อันนี้ของจริงเลย วิ่งไปแล้ว ผมขอปิดสายแล้วกันนะครับผมนะ ปิดเบรกเลย ขอมีพื้นที่วัดเยอะๆนิดนึง โอ้โห ไปไกลเลยฮะ คลายหรือเปล่า โอ้ น่าจะคลายครับผมนะ ติด ติด ติดตะแกรงเหล็ก ติดตะแกรงเหล็กครับ ตรงนี้มีอะไรไม่รู้ ตรงนี้มีอะไรไม่รู้ครับผม ติดครับผม โอ้มีอุปสรรคครับ หมายมีอุปสรรค อือหือ โอ้ เสียไปหนึ่ง คันนี้ครับผมนะสายตึงๆครับ สายตึงๆ โดป๊อกก็เปล่า ลองเช็คสายดู คันนี้ก็มีอาการครับผมเนี่ย โอ้โหกินพร้อมกัน ลองเช็คดูครับผม ย้อนครับ อยู่ โอ้ยบอกแล้วชะโดเล็ก เออ โดเล็กครับผม แล้วก็พาสาย อีกสาย ติดกันอีกครับผมนี่ฮะ โดเล็กตัวนี้น่าจะ ไม่ถึงโล เรียบร้อย โอ้ โอเคเดี๋ยวมาดูต่อครับ ตัวแรก โดปัก โอ้พันกันหมด สายวิ่งครับผมสายวิ่งครับ โอ้โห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 วิ่งยาวเลยครับผมวิ่งยาวเลยครับ ว้าว วิ่งไม่หยุดเลย ผมจะต้อง ปิดหน้าลอก ปิดเบรก เอา เช็คสาย สายไม่ตึงไม่วัด โอเค อยู่ อยู่ครับผม อยู่ ย้อน โอ้โหตัวเล็กอีกแล้ว ไม่เล็กนะ ไซนี้ ถือว่า มาเช็ค ชะโดเหยื่อสดทริปแรกของปี สำเร็จครับผม เจอไปสองแต่ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับอาจจะมีฉากไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เรียบร้อย นี่เรียบร้อยวัดอยู่ เป็นไงบ้าง ตัวนี้น่าจะประมาณสักสองโลได้ นี่ครับ สองโล ชะโด อ่าอ่า ถึงรอด เว้ย หิ้วขึ้นครับ อุ้ย นี่ ประมาณสองโลได้ ไม่ใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย น่าจะสามครับผม สามสี่น่าจะมีกันเนี่ย สามสี่น่าจะมีครับผม โอเคทริปนี้ถือว่า รอดครับผม น่าจะประมาณสาม เจอใหม่ทริปหน้าครับทริปนี้ สวัสดีครับ โอ้ รอดเลย ตัวแรกของปี อือหือขาวจั๊วะ วู้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย